คนเป็นลำดับต,ต่อไปในกาน้องอ้อกาสาออกาสตามันให้จำอีไดมาดผีศาสนาเกียงหาปากหกสิบเก้าว่าผีใจสองอีแปดไปสิบเก้านี้ผนนนนีก็จัดนั่นเองสามปากแปดสิบเจ็ดหกเดินสิย<น>จึงิึเนมา ว่าได้สิเอ็ดวันตกยาวันเสาว,วันบากจังหนังไหนแลดเฮาค่าสร้างคาร้านกอเจ้าอีก้ารวย่อมเมียกประกาสภา,าใ้วางนอกวางในคงในบ้านสันปะกอดได้ทานักที่ในกูก็กูคนก็ไรตึกซนจุดตุมห่างแงนกิ่งหอคำพระแสงแก้วเร่มองนั่งไฟเดียน ที ampa, water, water, ่การทุกยาตดนแทงโดนเกี้ยบอกไฟเอาแต่มาตุกเดินตองที่คมรวงว่ดตกโตสิงของมังไปเอาอาเป็นอันใดมาชุบถพร้อมตาเพียงเพียงกันอยู่ที่ไหนให้ได้ร้อมเพียงเพียงกันเอาอาจงนั่งในแลจงได้ย่อหุ่นล้อมเกียงย้อนผิดย้อนัง ัมพราตธมามเฮาขา้าอันใดเจ้ากว่าเหอ,อต่างหาวสืบพ่อเมตตาปันขุนอินขุนพมขุนเทวตาหอถึงบัตตาของมุนํำพราเป็นเจ้าเฮาเสียแลเมื่อได้ออกว่าจำปีเหรือนทุนวันก้าว่าเป็นวันดีวันแม่อันเฮาขะาไรมาทุกมายามุนคำหมื่นสู่แสนตา ว่าระมาเจอเอาข่าที่ไรล้ลงมาจากชั้นตุสิตาเนือกัเหาเอาค่าอยู่ในเสียแดงย้อนผิดย้อนปางมุนคำพระราเอาข่า้มาเมตตาปันหมู่กนเอาข่าอีกปาตังสัตว์วาที่สังสัต์กนในโรคกรมภา เมืองกวเนเสกัติขายาอเนต่อดในกว่าวันตามเมื่อนาเฮาข้ากูเจ้ากูก็กูโตกีสางสัตกนย้อนน้องเข้าไว้วันตาหนาย้อนซสื้อต้องมุงม,มองให้เฮาข้าได้อยู่ดีกัดเย็นเสื้อสาหมีมังกรสิง สีราภาวนาปิญญาร้องทางพระแดังให้เอาข้าไปมนมนเสื้อเสือร้องผู้สูตทางดีอันเอาข้าได้แก่งกรรมมาได้เห็ดมาได้ดูได้ตานมาควนเหมือนให้สีกรรมตีกายอมอยหัวมุนนอสาธุสาธุสาธุ สะเฮดีตานต้นเทียนหูเป็นระเพนีของชาวต่างถิ่ไทยใหญ่อยชาวเหนือเมีว่าเนียวได้อพยพมาตั้งสิ่นฐาในจังหวัดเชียงรายเมื่อประมาณ80ปีม้วงมาแล้วโดยกระจาย ชื head, anyway, ่นอำเภอแม่แ่จันเชียงแสนรวมทั้งอำเภอเชียงรายชาวไทยหรือชาวไทยใหญ่ในจังหวัดเชียงรายมีความเล่นแสงในพระพุทธศาสนาจะเห็นได้จากการสร้างวัดที่เป็นศิลปะของชาวไทยที่มีให้เห็นหลายแห่งเมื่อถึงเทศลาอ่อน าต้นเกีย้ยวหลวงงานประเพณีการต้นเกียวหลวงซึ่งสมัยก่อนๆจะจัดงานเฉพาะชุมชนของตัวเองเท่านั้นต่อมาได้ขยายออกไปจนเป็นงานระดับจังหวัดง,งานประเพณีาต,ต้นเกีย้ยวหลวงมาจากตำนานพระเจ้าเรียบโลกข,ของชาวไทยใหญ่กล่าวไว้ว่า เมื่อถึงเทศสาลเข้าทสมาองสมเดจพระสมมาสามพุทธเจ้าได้ขึ้นไปโปรดพระพุทธ,ธามารดานบนสลังชั้นดาวเมื่อครบกำหนดสามเดือนจึงได้เสด็จลงมาโปรดมนุษย์และสัปพะสัตว์บ,บนพื้นพิภพในคื้นที่เสด็จลงมานั้นตรงกับวันขึ้นสิบห้าข่าเดือนสิบเอ็ดเป็นวันออกพรรษา ได้บังเกิดความอัศจรรย์และเป็นพุทธนิมิตที่ดีงามบรรดาสิงสาราต่างๆออกมา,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 มามจาก่าหิม,มพานติกลายร่งางร้อมเป็นพุทธบูชาเช่นนักกินนื้นักกินจานนักางหนิงและโตส่วนบรรดาบรรพบุรุษของพี่น้องชาวไทยใหญ่ ตางพากันเก็บดอกไม้และจุดเกียรถวายไป็นพุทธบูชาประเพณีจองพาเป็นประเพณีการทำบุณของชาวไจองแปลว่าวัดหรือใรไมเร<พ>าไมเามลือกหรอใ้ไม่เลือหรอแปลว่าพุทธ หายกองหายบ้องแล้วอ่ะหายองหาย้องแล้วอ่ะหายกอหายองเจนไเิคนทาเบอร์หายกองหายบ้องอ่ะไม i フォアを奪う。 i you uh, no. ไไดูตัางตูตัางตอกนั่งตอกตอไม่ตุเกียนต่บนระปราเปรเ้าเอาไปลงมาแกงกรรในึ่งคำเดิมในทางนอกระบบช่ไยและในตรงโตอะให้ในขึนยังกอดคำเดิมในคาง sem <imitation> ชิ้นลายลาดตาวกระดิกระมแก้วในการปรกอบตะกั่วนต้มุเพื่เปลี่ยนให้สสีสั่อในการกบ้มา thank <laughs> you